สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆหกโมงครึ่งครับ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าฝนตก ฟ้าปิดตลอดทั้งวันวันนี้ ตอนนี้อยู่บนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับ มุ่งหน้าไปพัทยาครับ การจราจรคู่ขนานวันนี้คล่องตัว แต่ว่า มอเตอร์เวย์ขาออกพัทยาแน่นเอียดครับวันนี้วันหยุดต่อเนื่องสามวันครับ ช่วงเย็นหกโมงครึ่งครับวันนี้ ขาออกไปพัทยาครับ มอเตอร์เวย์ แน่นมาก ขยับทีละน้อยครับ ฝนตกด้วยช่วงเย็น ตอนนี้หกโมงครึ่งครับ ฝนตก การจราจรก็เลยติดขัดไป เยอะเลย มอเตอร์เวย์พัทยาครับขาออก รถแน่นมาก คู่ขนานก็ เริ่มแล้วครับ วันนี้ฝนตก การจราจรก็เลยหนาแน่นมาก คู่ขนานขาออกพัทยาครับ ช่วงนี้หกโมงครึ่ง ขยับได้เรื่อยๆ แต่ มอเตอร์เวย์ครับ ขาไปพัทยา รถแน่นมาก การจราจรแน่นมาก เคลื่อนตัวเคลื่อนตัวช้า เพราะมันเป็นวันหยุดต่อเนื่องสามวันครับ พัทยาแน่นมากวันนี้ขาออก ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับ เดินทางออกจากกรุงเทพเยอะวันนี้แน่นเลย มอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยา ใช้ความเร็วได้ไม่เยอะครับ เพราะฝนตก การจราจรคู่ขนานมอเตอร์เวย์และมอเตอร์เวย์ครับ ควบคู่ไปวันนี้ ฝนตกช่วงเย็นครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ หกโมงครึ่งยังกับทุ่มหนึ่งนะตอนนี้ฝนตก ฟ้าปิดทั้งวันวันนี้ เส้นทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับขาออกไปพัทยาช่วงเย็นครับช่วงหกโมงกว่า การจราจรหนาแน่นมากครับ ถนนมืดใช้ความเร็วไม่ได้เยอะเพราะฝนตกด้วย อันตราย โค้งนี้ไฟไม่มี ไฟไฟเพิ่งจะติดให้โค้งนี้ ฝนตกด้วย ช่วงเย็นๆ ฝนตกแบบนี้ถ้ามีอะไรสะดุดนี่คือยาวเลย ดีหน่อยวิ่งตามไปได้เรื่อยๆ เป็นวันหยุดต่อเนื่องเลยรถก็เลยเยอะหยุดสามวันติดต่อกันก็เลยรถก็เลยเดินทางออกมาเที่ยวข้างนอก มอเตอร์เวย์ขาออกไปพัทยารถก็เยอะครับ เดินทางออกจากกรุงเทพไปเที่ยวพัทยารถเยอะมาก ช่วงเย็นช่วงหกโมง ถนนมืด มืดไม่พอไฟไฟถนนไม่มีด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ รถเริ่มติดแล้ว สี่แยกใหญ่เริ่มติด เพราะว่าช่วงเย็นรถ รถจะออกจากกรุงเทพมา ท่าเรือมาแหลมฉบังมาพวกนี้เยอะ